เฮงเฮงรวยรวย Happy Channel
ครับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่3ของเราแล้วนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ทริปแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเรามาไหว้อะไรพี่
หมายถึง
ตื่นหรือยังเนี่ย
หมายถึงวันนี้เหรอ
ใช่วันนี้
ตอนนี้ใช่ไหม
ครับพี่เดี๋ยวจูนก่อนลูกตื่นยัง
ไม่เมื่อกี้งงพี่ฟิล์มนึกว่าไปวัดอาม่า
ใช่ก็พ่อบอกวันแรก
ใช่
เอาแล้วก่อนลูก เอาใหม่
เอาใหม่
ตอนนี้เรามาที่ไหนพี่ฟิล์ม
เจ้าแม่กวนอิมนะคะปางทองค่ะเราจะมาขอพรกันนะคะ
ใช่ครับตอนนี้ทีมงานของเราก็มากันเยอะแยะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ใช้คำว่าทีมงานนะเพราะเรามาเป็นแก๊งเลยนะเย้
เราจะรวยๆทั้งแก๊งเลยค่ะ
รวยๆเหรอครับแม่
ใช่ค่ะ
มาครั้งนี้คือแบบมีความสุขเลยนะแม่นะ
ใช่
ได้ทำบุญด้วยนะแล้วก็ได้มาไหว้พระด้วยนะแม่นะขอพรเนาะ
ใช่ค่ะ
มาเก๊ามีที่เที่ยวเยอะมากเลยนะ
แม่เล่นทำไมหรอเปล่า
โอ้แม่ดูมุมนี้ก่อน
มุมไหนมุมไหน
นี่เลยแม่
แล้วเจ้าแม่กวนอิมนะครับ มาขอพรกัน
เจ้าแม่กวนอิมปางทองค่ะ
ใช่ สวยไหมพี่ฟิล์ม
สวยมาก
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยนะครับ
ใช่ค่ะไปดูกันค่ะว่าด้านในจะมีอะไรบ้าง
มาดูตัวอย่าง คุณยายทำให้ดูลูก
ยายกำลังจะมาทับตรงนะครับ
กำลังสวยเลยตาหยี
นี่ตรงนี้
แม่ตรงนี้จะเป็นจุดนะครับเป็นเลข8ใช่ไหมแม่เลข infinity นะครับต้องไปยืนขอพรตรงนี้นะแม่นะ จะได้เฮงๆรวยๆนะแม่
ชื่อนามสกุลก่อนเนาะ
ตรงนี้เขาต้องทำยังไงบ้าง
ก็ไปยืนตรงจุดที่เขาเป็นเลข8นะคะเพราะว่าเป็นฮวงจุ้ยของเขาแล้วก็จะเป็นเหมือนเครื่องหมาย infinity ด้วย
จากนั้นนะคะเราก็
เลข8นะคะแล้วคือบอกชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรแล้วก็ตะโกนไป
เฮงเฮงรวยรวย
ต้องอย่างนั้น
นี่เสียงแม่ปูเป้ก็แบบดังไปถึงฝั่งนู้นเลยนะคะ
ทางฮ่องกงได้ยินไหมคะ
รับรองนะคะว่า
น้องฟิวไหวไหมคะ
ไหวค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะน้องฟิว
แต่ยิ้ม
เราได้ไหมคะลูก
เอาไหมเอาไหม
นี่
น้องฟิวก่อน
เป็นมงคล
ขอใหม่
นะครับ
เดี๋ยวขอ
นี่ต้องยืนตรง infinity เลยนะ
infinity ตรงนี้ตรงนี้ลูกโอเคยืนด้วยยืนด้วยความรักด้วยตะโกนดังๆนะคะสาธุ
เดี๋ยวส่งไปไม่ถึงเนาะ
เฮงเฮงรวยรวยดัง
ไปเป็น
นี่จะไม่ยอมแพ้กันเลยสักอย่างเลยใช่ไหม
อ่ะน้องไปเข้าไปฝั่งนั้นนะ
เอานะ
เดี๋ยวกลายเป็นล้อเล่นอีก
เฮงเฮงรวยรวย Happy Channel
ขนลุกเลยอ่ะโอ้โห ตัวแทนเราที่เสียงดีจริงๆเลยนะครับแม่เดือนนะครับ
ก่อนได้นะครับมันร้อนไม่ใช่อะไร
ก็ตอนนี้นะครับแม่ก็ได้ขอพรแล้วนะครับนะ
เฮงๆรวยๆ
ใช่ครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับครอบครัวของเรานะฮะ
ดังไหมคะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆเหมือนกันนะครับ
เฮงเฮงรวยรวย
โอ้
ตาม story เอ้าจอน
อุ้ยฝั่งโน้นจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับ
เนี่ยสวยมาก นี่ชั้นล่างที่เมื่อกี้ฟิล์มลงมา นี่มองขึ้นมาเห็นเขาจะเป็น
พลังเข้ามาหาเราใช่ไหม มาอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวเราพี่ไก่มา เอาได้เลยข้างบนเป็นจุดฮวงจุ้ยตรงนี้แหละค่ะตรงจุดที่พลัง
แม่ขอพรเลย
อ๋อเนี่ยเป็น8 ทิศ
แปด
ขอพรเลยครับพี่น้องฟิว ตอนนี้เราก็เจอ
เป็นเครื่องหมาย infinity นะคะ หรือเรียกอย่างว่าเลข8นี่เองจะเป็นฮวงจุ้ยนะคะ
ค่ะ อันนี้เลขที่อันที่3เนาะ
ค่ะ นู่นอยู่นู่นเลย
ที่แรกก็คือด้านหน้าที่ที่2ก็คือในตัวฐานใช่ไหมครับ
หัวใจ
ใช่แล้วที่ที่3ก็คืออยู่ตรงส้นเท้านะ
ใช่
เห็นแล้วค่ะมี3ที่
ใช่ครับ
ถ้ามาที่นี่ต้องหาให้เจอนะคะ
ต้องเจอ3ที่นะครับ
ใช่ค่ะถึงจะเฮงๆรวยๆ
ใช่ครับ
เฮงๆรวย
วันนี้พวกเราก็หาครบทั้ง3จุดแล้วนะครับเราได้ขอพรแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะฟิล์มกับฟิวแล้วก็พ่อแม่นะคะ ได้มากราบไหว้นะคะ แล้วก็ขอพรค่ะ กับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ที่มาเก๊าค่ะ
ค่ะพี่กับฟินนะคะ แล้วก็พ่อแม่นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ มีความสุขเหมือนฟิล์ม Happy Channel นะคะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไปก่อนค่ะ
บ๊ายบาย